ห้องนี้ส่งเพียงเดือนละ สี่พันแปดร้อย บาท ก๊อกก๊อกก๊อกสวัสดีค่ะ ห้องนี้จะเป็นคอนโด SR Land Condo ซึ่งอยู่ใกล้กับ Central Festival อยู่โซนดอยสะเก็ดค่ะ พื้นที่ของห้อง สามสิบเอ็ด ตารางเมตร จะเป็นห้องสตูดิโอค่ะ แต่หากอยากจะปิดกั้นก็สามารถที่จะทำได้นะคะ เขามีเคาน์เตอร์ครัวไว้ให้แล้วนะ ห้องน้ำก็ทำเป็นอย่างสัดส่วนเลยค่ะ ดาวเพียง ห้าหมื่น บาทก็เป็นเจ้าของได้ทันที ส่งเพียงเดือนละ สี่พันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ จะดีแค่ไหนล่ะคะ หากเราเปลี่ยนจากค่าเช่ามาเป็นผ่อนตรงกับเจ้าของ คือหิ้วเสื้อผ้าเข้ามาอยู่ได้ทันทีเลยนะคะสำหรับห้องนี้ เขามีเฟอร์นิเจอร์ให้หมดแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เตียงโทรทัศน์มีไว้ให้พร้อมหมดแล้วนะคะ การเดินทางก็สะดวกสบายค่ะ ห้องก็จะโปร่งโล่งสบายนะคะ มีมุมรีแลกซ์หรือว่ามุมนั่งผ่อนคลายให้อย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ อยากจะมาเป็นเจ้าของห้องสามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ห้องกว้างส่งในราคาสบายๆแบบนี้หายากแล้วค่ะ อยากมีคอนโดเป็นของตัวเอง อย่าลืมคิดถึงก๊อกก๊อกโฮมนะคะ สวัสดีค่ะ